ฟ้า แต่คอมเมนต์ล่าสุดที่เพิ่งโผล่ขึ้นมา มันเขียนด้วยสำนวนที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง มันดูเหมือนคนกำลังสับสนและหวาดกลัว ข้อความนั้นเขียนว่า มันไม่ใช่สัญญาณแทรก ผมอยู่ที่นี่ ในนี้มันมีแต่เสียง เสียงที่ไม่มีที่มา ผมพยายามหาทางออก แต่มันมีแต่ความมืด ผมได้ยินพวกคุณคุยกัน ผมเห็นพวกคุณพิมพ์ แต่ผมตอบกลับไปไม่ได้ มันเหมือนตะโกนในสุญญากาศ ข้อความมันหยุดอยู่แค่นั้น เหมือนคนพิมพ์ยังไม่จบ ผมนั่งจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์ ตัวแข็งทื่อไปหมด หัวใจเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกมาจากอก นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน แล้วสิ่งที่ทำให้ผมแทบจะตกเก้าอี้ก็เกิดขึ้นครับ ข้อความในคอมเมนต์นั้น มันมีตัวอักษรพิมพ์เพิ่มขึ้นมาเองต่อหน้าต่อตาผม มันพิมพ์ช้าๆ ทีละตัว ทีละตัว เหมือนคนไม่มีแรง ผมพยายามจะพิมพ์ แต่มันยากเหลือเกิน นิ้วไม่มี มันมีแต่ความคิดที่ลอยไปมา ผมเห็นคุณนะ คอมเมนต์ตามด้วย username ของผม คุณกำลังอ่านอยู่ใช่ไหม อย่าเพิ่งไป วินาทีนั้นผมกรี๊ดลั่นบ้านเลยครับ ผมรีบเอื้อมมือไปกระชากปลั๊กคอมพิวเตอร์ออกทันที ห้องทั้งห้องเงียบกริบ มีแต่เสียงหัวใจของผมที่เต้นระรัว หลังจากคืนนั้นผมไม่กล้าล็อกอินเข้าเว็บบอร์ดนั้นอีกเลยเป็นเดือน ผมลองให้น้องชายช่วยเข้าไปดูกระทู้นั้นให้ น้องบอกว่าคอมเมนต์ปริศนานั่นหายไปแล้ว ไม่เหลือร่องรอยอะไรเลย เหมือนไม่เคยมีอยู่จริง ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้คำตอบว่าสิ่งที่ผมเห็นในคืนนั้นมันคืออะไรกันแน่ เป็นความผิดพลาดของระบบ หรือเป็นคอมเมนต์สุดท้ายจากพี่นนท์จริง ๆ ที่พยายามจะสื่อสารออกมาจากอีกฝั่งของโลกดิจิตัล มันทำให้ผมอดคิดไม่ได้เลยว่า ถ้าวันหนึ่งเราตายไปแล้ว ตัวตนของเราที่ยังหลงเหลืออยู่ในโลกออนไลน์ มันจะไปอยู่ที่ไหน และมันจะยังเห็นพวกเราอยู่หรือเปล่า ส่วนใครเคยเจอผีที่ไหน ก็สามารถแบ่งปันเรื่องหลอนๆกันมาในช่องคอมเมนต์นะ พวกเรารออ่านอยู่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามกันได้